เคโนนำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินมือสองนะคะ แปลงนี้เจ้าของขายเองเลยค่ะทุกท่าน ที่ดินพร้อมบ้านอยู่ติดถนนราดยางเลยนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ เนื้อที่ขนาด 116 ตารางวานะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง ได้ทำการรีโนเวทใหม่ทั้งหลังแล้วค่ะ พร้อมเปลี่ยนระบบไฟฟ้าประปาให้ใหม่ด้วยนะคะ ติดจานดาวเทียมใหม่ค่ะ ขยายเขตไฟฟ้าใหม่ เปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้าจาก 5 แอมป์เป็น 15 แอมป์นะคะ เพื่อรองรับท่านที่ใช้ไฟเยอะนะคะ ได้ติดแอร์ได้นั่นเองค่ะ ตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ใหม่ค่ะ หลังบ้านเป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ และมีโคมไฟประดับบ้านทั้งหมด 4 ดวงด้วยกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากเจ้าของจะรีโนเวทแล้วนะคะ ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยเยอะแล้วนะคะ ทางด้านเจ้าของค่ะยังทำประกันภัยอัคคีภัยนะคะ ของบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ ซึ่งวงเงิน 1 ล้านบาทค่ะ ยังไม่จบค่ะทุกท่าน ยังมีของแถมอีกค่ะ แถมเครื่องซักผ้า ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า โต๊ะทานข้าว เก้าอี้ โซฟาไม้ เตียงนอนเล่น และที่นอน 6 ฟุตด้วยนะคะ ราคา 540,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถนนราดยางมีไฟส่องสว่างตลอดทั้งคืนนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยการปล่อยเช่าค่ะ ค้าขายได้ทำห้องแถวได้นะคะ ทำเลดีๆค่ะ อยู่ห่างจากโรงพยาบาลบ้านกล้วย และวัดบ้านกล้วยประมาณ 200 เมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากอบต.ป่าหวายประมาณ 4 กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอสวนผึ้ง 5 กิโลเมตร อยู่ใกล้กับรีสอร์ทหลายๆแห่งเลยนะคะ ในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดเข้าชมตัวบ้านด้วยตนเองได้เลยนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปที่แอดมินใส่ไว้ให้ค่ะ เพื่อติดต่อเจรจากับผู้ขายบ้านและที่ดินแปลงนี้ด้วยตนเองนะคะ สวัสดีค่ะ